สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาเปลี่ยนสถานที่กินข้าวนะครับ ก็กับข้าวเซเว่นครับ แค่เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเลยครับ เบื่อห้างแล้วครับ เพราะว่าโควิดเยอะครับช่วงนี้
ไปกินในป่าเลย
หากินข้าวป่าดูครับผม นี่ก็กำลังว่าจะหาแหมาทอด <laughs> อะไรในน้ำนะครับ พี่เบียวกำลังทำการมุด
หาสมบัติครับ
มีปลาไหมครับพี่
มีมีมี นักล่าใต้พิภพมาฝากช่องด้วย
นักล่าใต้พิภพนะครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาดูมาดูมาดู
เอ้าร้องอีกแล้วครับร้องอีกแล้วโอ้ร้องไวซะเหลือเกิน เอาเหรียญหวานลงไปก่อนหรือเปล่าครับ ครับผมผมถึงสถานที่แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวข้างหลังเรามันจะเป็นเหมือน เหมือนน้ำตกครับผม น้ำตกเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดปุ๊บปุ๊บเราเตรียมพร้อมมาก เราเตรียมพร้อมมาก เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวไม่ให้ดูตูดนะครับ ตูดขาวครับ เฮ้ยเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ เราพร้อมที่จะลุยแล้ว อิอิเอา อ้วนเกินไปหรือเปล่านี่ซิปแตกแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลงไปลุยกันเตรียมเครื่องมือก่อนครับเตรียมเครื่องมือก่อน ปั๊บ ไอ้ผมก็ใช้เจ้านี้นะครับ Q30 เหมือนเดิมครับ ของผม เครื่องมือผม สำหรับใครที่สนใจเครื่องก็สามารถติดต่อได้นะครับ ต่อผ่านผมหรือติดต่อผ่านพี่เบลครับผมโอเคเราพร้อมแล้วครับ ไปดูกัน
ได้ปิดยัง ปิดดียัง
ยังไม่เปิดเครื่องเลย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย วู้ ไงพูดแบบอลังการ
ไปโซนนู้นเลย ไม่เห็นติดเลย ไปชวนขึ้นข้างบนเลย
อะไร อะไร
ไปชวนขึ้นไปข้างบน แต่มันละเอียดเลยนะ นู่นไปนู่นเลย ทำสายทำก้านยาวๆกันเลยหมด
หนาว อ้าวอ้าวอ้าวต้องมีครับต้องมี
ถ่ายให้ไหมถ่ายให้ไหม ถ่ายให้ไหม
เจ็ดสิบกว่า ชิ้นแรกของเราชิ้นแรกของเราดูดูดูเรา
ครับ
เราเจอแล้วครับบรรยากาศบรรยากาศดีมาก
ค่าตัวเลขเท่าไหร่ค่า
ค่านี้แปดสิบนิดๆครับ
เฮ้ย มีสิทธิพระนะ
เฮ้ยดูแล้วครับเฮ้ย
โอ้ย ชี้เป้าชี้เป้าหน่อยชี้เป้าชี้เป้า เดี๋ยวจะหาพิกัดเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื้อๆไหม
มันสั่นอยู่
เปิดสั่นนะ
อืม นี่ละ เฮ้ยเฮ้ย
จริงๆในน้ำควรสั่นอะในน้ำ กำกำขึ้นมาแล้วก็ดู ไอโฟนตัวนี้ลงน้ำได้ใช่ไหม
กันน้ำออกพี่ เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเฮ้ย เป็นไงล่ะ
เฮ้ยสตังค์รู้
เฮ้ยเหรียญสตางค์รูแน่นอนครับ
สมัยไหนเนี่ย
ผมว่าเหรียญใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็น น่าจะก่อนรัตนโกสินทร์นะครับ โอ้
ไหนดูหน่อยดูหน่อย เอา
เหรียญแรกแล้วก็ป๊อกเลยนะครับวันนี้ ตายซิโลวิน สุดยอดครับ ไปลุยกันต่อ เฮ้ย เฮ้ยสี่สิบอ่ะ
ค่าอะไร มันเล่นสิบเลย
เหมือน น่าจะเป็นเหรียญสิบนะครับ
ค่าอะไรนะ
สี่สิบนิดๆครับผม
เหรียญสิบป่ะอ่ะให้ยืม
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
สามแปดป่ะ
เก้ามมครับผม
อือหือ
เป็นปลอกกระสุนนะครับ ว่าแถวนี้น่าจะเป็น
แถวนี้แม่งเถื่อน
เฮ้ยมันต้องเป็นสถานที่รบดิ เฮ้ยแต่รบมันไม่ใช้ลูกปืนนี่นะ โอ้แถวนี้แม่งน่ากลัวว่ะ
แถวนี้แม่งเถื่อนครับ
เรา เราจะอยู่รอดปลอดภัยดีไหมนี่ โอ้ปลอกกระสุนลูกปืนนะครับเก้า เก้ามิลลิเมตรครับผม ไปไปต่อกันครับ
ตอนนี้ก็จะย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงที่ผมเคยได้ทองเมื่อ อี พี ที่สองนะตรงนั้นครับตอนนี้น้ำน้ำก็ไม่ไหลแล้ว ครับไปลุยกัน ทำไมคนนั่งทางสันบ่อย
สถานที่ของเราวันนี้สวยมากครับ มีขุดแล้วครับมีขุดแล้วข้างบน เยอะ ดูกันครับดูกันให้ดูจะเป็นอะไรนะครับค่าเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับมาครับกวนมาแล้วกวนมาแล้ว ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าผมเจอของเด็ดแล้วครับ นี่น่าจะเป็นกุญแจสำหรับไขหีบสมบัติ แถวนี้ต้องมีหีบสมบัติแน่นอนครับเพราะว่าเราเจอกุญแจแล้วสองดอก เดี๋ยวเราต้องตามไปหา กล่องสมบัตินั้นให้เจอครับไปไปช่วยกันครับผมช่วยกันลุ้นช่วยกันลุ้น มาสรุปยอดกันนะครับผลงานวันนี้กับ น้ำตกครับเป็นทานครับผม ผลงานวันนี้ผมปังมากครับ มามาสายครับอันดับแรกมาสายครับ มาปั๊บอืมเช็คมาแล้วครับ นี่ ผมว่ามันน่าจะเป็นสตางค์รูครับผม แล้วก็ ยังมีอีกครับยังมีอีกยังไม่เท่านั้นครับ เป็นกุญแจครับผม ผมว่านี่มัน น่าจะเป็นกุญแจสำหรับไขหีบสมบัติแน่นอน แต่ว่าผมยังตามหา หีบสมบัติไม่เจอเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาล่าใหม่ แล้วมาลุ้นกัน ว่าในหีบสมบัตินั้นจะมีอะไร สวัสดีครับ